เออ อันที่จริงฉันตั้งใจจะให้มันเป็นเซอร์ไพรส์แต่ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถซ่อนมันจากพวกเธอได้แล้ว อันที่จริงฉันซื้อเสื้อชั้นในนี่มาให้ซูหญิงน่ะ ใช่จริงๆงั้นเหรอ ทำไมมันถึงดูเหมือนกับของที่ใช้แล้วล่ะ อย่าบอกฉันนะว่านายซื้อของมือสองมาน่ะ นอกจากนี้ขนาดของพี่สาวฉันใหญ่กว่านี้มาก เธอใส่ไม่ได้ด้วยซ้ำ ซูหญิงนอนโรงพยาบาลฉันกังวลว่าเธออาจจะไม่สะดวก ดังนั้นฉันจึงทดลองและก็เดาขนาดของมัน ดูเหมือนว่าฉันจะซื้ออันเล็กเกินไป ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าฉันไม่ได้วัดด้วยมือของตัวเอง ฉันจะเปลี่ยนขนาดให้ในภายหลัง แกต้องการที่จะวัดด้วยมือตัวเองงั้นเหรอ ไอ้อันธพาลวันนี้ฉันจะต้องฆ่าแกให้ได้ ชีฉีอย่าโกรธเลย ฉันจะคุยกับเขาด้วยตัวเอง ที่รักถึงแม้ว่าคุณจะทำให้ฉันผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่า และตอนนี้ยังนอกใจฉันอีก ฉันไม่ต้องการที่จะไล่ตามคุณอีกต่อไปแล้ว มันไม่จำเป็นเลยที่นายจะมอบของขวัญที่แสนวิเศษให้กับแฟนสาวของนาย ไม่เป็นไร มันก็เป็นแค่ของขวัญเล็กๆน้อยๆและฉันจะมอบร่างกายของฉันให้เธอในคืนนี้ มันเป็นฉันเองที่ทำให้นายต้องลำบากในทุกวันนี้ ฉันไม่ควรค่าแก่การรับของขวัญของนายหรอก ดูเหมือนว่าฉันจำเป็นที่จะต้องเสียสละอะไรบางอย่าง นี่คือเม็ดยาชิงเฉิน2เม็ด ฉันจริงใจกับเธอจริงๆนะ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอใช้ยาที่ฉันให้ก่อนหน้านี้กับใคร แต่คราวนี้เธอต้องกินเอง ชิงเฉิน ยาเม็ด โอ้พระเจ้า2เม็ดเลยเหรอ ฉันต้องการพวกมัน เธอมาจากตระกูลซู เธอยังสนใจเกี่ยวกับเม็ดยาชิงเฉินแค่2เม็ดอีกงั้นหรอ มันเป็นผลิตภัณฑ์ของนายแต่นายไม่รู้ด้วยซ้ำ ทุกครั้งที่มีสต็อกสินค้าจะขายหมดในทันที แม้ว่านายจะมีเงินมากแค่ไหนก็ไม่สามารถซื้อมันได้ ที่ฉันทำให้ยาขาดตลาดเพราะฉันมีจุดประสงค์แฝง ที่จริงฉันมีความสามารถในการผลิตมากพอที่จะส่งไปทั่วประเทศจีน ก็ช่วยไม่ได้ ความสามารถในการผลิตของเรามีจำกัด ฉันไม่สน ฉันไม่สน ฉันต้องการมัน1เม็ดขอฉันด้วยนะ เมื่อคืนเธอยังพาคนไปกระทืบฉันอยู่เลย ทำไมฉันต้องให้เธอด้วย ถ้างั้นวันนี้ฉันจะหยุดก่อกวนนาย1วันแล้วกัน ขอฉัน1เม็ดนะ โอเค โอเค ถ้าพูดมาแบบนั้นก็ ว้าว ฮ่าฮ่า วันนี้ช่างเป็นวันที่ดีจริงๆ ฉันได้ยาเชียงเฉินด้วยละ ฉันแค่สัญญาว่าวันนี้ฉันจะไม่ฆ่านาย แต่วันหลังก็ไม่แน่ เธอต้องล้อฉันเล่นแน่ๆ ฮ่าฮ่าฉันนี่โชคดีจริงๆ ดูเหมือนว่าน้องสะใภ้คนนี้จะมีอคติกับฉันมาก แม้แต่ยาชิงเฉินก็ไม่สามารถกำจัดเธอได้ อย่างไรก็ตามค่ำคืนของนายกับโอหยางซิงเย่ว์เป็นอย่างไร และเสื้อชั้นในอันนั้นก็เป็นของเธอด้วยใช่ไหม นี่เธอสั่งให้คนติดตามฉันงั้นเหรอ นี่มันบ้าเกินไปแล้ว เธอยังอาศัยอยู่ที่วอร์ดอยู่เลย แต่เธอกลับรู้ทุกการเคลื่อนไหวของฉัน ติดตามมันจำเป็นด้วยงั้นเหรอ ฉันได้กลิ่นน้ำหอม น้ำหอมนี่มีเอกลักษณ์เฉพาะโอหยางซิงเย่ว์เธอเป็นคนเดียวที่ใช้มัน
ครับก็มาต่อให้แล้วนะครับ เนื่องจากเมื่อวานเจ็บคอก็เลยไม่ได้ทำนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มรินๆแล้วก็ทำเสร็จพอดี หลังจากนี้ผมจะไปทำอยากเป็นพลังในเงามืดนะครับ เรื่องนี้ผมก็จะพักไปก่อนพอทำพลังในเงามืดจบก็จะกลับมาทำเรื่องนี้ต่อนะครับผมก็หวังว่าถ้าผมแปลเรื่องนี้ไปชนจีนแล้วก็จะไม่หายไปไหนกันนะครับ ก็ หวังว่าจะ ติดตามผลงานของผมต่อไปนะครับผมก็ถ้าชนจีนแล้วผมก็จะรอให้เขาอัพสัก2ตอนแล้วผมก็จะแปลลงอย่างนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการค้างเกินไป ซึ่งค้างผมกับค้างท่านผู้ชมด้วย ประมาณนั้นนะครับผม ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยไปจริงๆแล้วบาย เจอกันอีกทีก็คลิปหน้านะครับ